พี่วิวถ้าพี่วิวจำไม่ได้นะคือจะจัดการพี่วิวลุกขึ้นมา เร็วๆมีแกนนำเรามีแกนนำเรารู้ว่ามันเต้นมาแล้วเพลงนี้ อ่ะนั่งให้เรียบร้อยเร็วอ่ะ อ้าวพร้อมสามสี่
มัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว
มัดหมี่
มัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไป เอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที่
มัด
มัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว มัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไป เอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที่
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคนนี้เต้นเอง
ค่ะ ทีนี้เต้นเองแล้วไม่มีแกนนำแล้วนะเต้นเอง พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ เรามีสัญลักษณ์พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอ่า
ใครตื่นเต้นไม่แรงกูให้เต้นคนเดียวพร้อมไหมคะ อ่ะโอเคสามสี่ช่วยร้องด้วย
มัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว มัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไป เอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที่อีกรอบมัดหมี่
มัด
มัดหมี่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว มัดหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไป เอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที่ โอเคเอาปรบมือให้เพื่อนค่ะ
โอเค